พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณเคลื่อนไปโดยสิ่งที่ตามองเห็น
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 18 พฤษภาคม เคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณ เลวีนิติบทที่ 2 ข้อ 11 บรรดาธัญบูชาซึ่งนำมาถวายแด่พระยาเวห์นั้น ห้ามมีเชื้อ ห้ามเผาเชื้อหรือน้ำผึ้งเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์
ลองจินตนาการว่า หากคุณไปพบกับบุตรน้อยหลงหายกำลังอยู่ในคอกหมู ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อ 11 ถึง 24 คุณมองเขาและเห็นเขากำลังกินอาหารหมูอยู่ คุณเชื่อว่าเป็นการดีที่จะแสดงความเมตตาโดยการให้เงินเขาไปซื้ออาหารดีๆมากินเองใช่ไหม นี่คือความดีแบบมนุษย์ที่กล่าวว่าฉันเป็นคริสเตียน ฉันควรเป็นคนดี คนใจดี และคนที่ให้อภัย ความดีงามแบบมนุษย์นี้ ช่างดีงามหวานดั่งน้ำผึ้งเสียจริงๆ แต่สำหรับพระเจ้า ความดีของมนุษย์ที่เป็นเหมือนน้ำผึ้งนั้น พระเจ้าบอกว่า จงอย่าให้ธัญบูชาที่เจือด้วยน้ำผึ้งนั้นนำมาถวายพระเจ้า เพราะเครื่องธัญบูชาที่แท้จริงบริสุทธิ์ไม่มีน้ำผึ้งเจือปนคือชีวิตของพระเยซูบนโลกที่เป็นการสำแดงความดีและความเมตตาของพระเจ้าผ่านทางพระเยซู โดยที่ไม่มีความดีของมนุษย์ที่อ่อนแอและเป็นมลทินรวมอยู่ด้วย และพระเยซูก็เป็นเครื่องธัญบูชาอันสมบูรณ์สำหรับเราแล้ว การให้เงินกับบุตรน้อยหลงหายที่เราคิดว่าดีนั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้ส่งผลดีกับเขา เพราะเงินนั้นจะทำให้เขาคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกลับบ้านอีกต่อไป และเป็นการขัดขวางการทำงานของพระเจ้าในใจของเขา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไปด้วยความดีแบบมนุษย์ที่คิดเอาเองว่าดี แทนที่จะเป็นความดีแบบพระเจ้าที่ทรงสำแดงในใจ ซึ่งเราจะได้รับการทรงนำด้วยความรักและพระปัญญาของพระองค์ในเวลาที่สมควรและเหมาะสมพระเจ้าไม่ต้องการให้คุณเคลื่อนไปโดยสิ่งที่ตามองเห็น แต่เคลื่อนไปตามพระวิญญาณของพระองค์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 11 ข้อ 2 ถึง 3 ได้กล่าวว่า พระเจ้าไม่ได้เคลื่อนไปด้วยสิ่งที่ตามองเห็นหรือสิ่งที่หูได้ยิน แต่เคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณ และพระวิญญาณของพระยาเวห์จะทรงอยู่บนท่าน คือพระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจ พระวิญญาณแห่งคำปรึกษาและอานุภาพ พระวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระยาเวห์ ความชื่นชอบของท่านคือความยำเกรงพระยาเวห์ ท่านจะไม่พิพากษาตามสิ่งที่ตาท่านได้เห็น หรือตัดสินตามสิ่งที่หูท่านได้ยิน คุณเองก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในคุณ ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อ16 จงเคลื่อนไปโดยพระวิญญาณ เดินตามสันติสุขที่พระองค์ใส่ไว้ในวิญญาณของคุณ ทำให้ทำบางสิ่งหรือไม่ทำบางสิ่ง สันติสุขนั้นคือสันติสุขจากพระเจ้า เมื่อใดก็ตามที่คุณทำเพราะสันติสุขนั้น พระเจ้าได้รับคำสรรเสริญ และความเมตตาความดีของพระองค์จะกลายเป็นพระพรแก่คุณและคนรอบข้าง
จงเคลื่อนไปโดยพระวิญญาณของพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่ดูเหมือนดีในแบบที่มนุษย์คิดเอาเอง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกมีชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าให้ลูกไว้ใจ และเดินตามความคิดสติปัญญาของโลกเท่านั้น แต่ให้ลูกถ่อมใจ ทำสิ่งต่างๆโดยพระวิญญาณเคลื่อนในใจทุกวัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน